โอเคทีนี้เป็นเรื่องคำถามของน้ำหวาน อ่าอย่างนี้ฟังนะ เอ่อเพื่อนน้ำหวานเป็นลูกศิษย์ วัดธรรมกาย นะ
เราก็มีเพื่อน
และก็ลูกศิษย์คนนี้ได้เรียนส่วนตัว ได้ถูกสอนส่วนตัวกับเจ้าอาวาสหรือหรือหรือพระระดับใหญ่ในวัดธรรมกายเลย เขาสอนแบบนี้ว่ามารเป็นคนสร้างโลก วัดธรรมกายบอกอย่างนี้ว่ามารเป็นผู้สร้างโลก นะ
นานนานจัง
และเป็นผู้กำหนดกรรม นะเพื่อประหยัดเวลาอธิบายตอบน้ำหวานไปเลยนะ
อืม
บอกน้ำหวานไปเลยว่าเพื่อนของเขาเนี่ยถูกสอนมาผิด
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมแม้กระทั่งวัดธรรมกายสอนว่ามารถูกสร้างโลกนะบอกเขาไปเปิดพระไตรปิฎกดูว่าพระพุทธเจ้าสอนว่าอะไรว่าใครสร้างโลก
เออ
ไม่ใช่มารสร้างโลกแน่นอน
เออเราตำราไหน
โอเคนะ ทุกศาสนาบนโลกไม่มีศาสนาไหนสักศาสนาหนึ่งพูดว่ามารสร้างโลก
เออ
นะมีแต่เอ่อ
มีแต่มารธรรมชโย
มีแต่พระพรหมผู้สร้างโลก
เนาะ
มีแต่ใครผู้สร้างโลกนะพระพุทธเจ้าก็พูดไว้ในพระไตรปิฎกชัดเจนว่าใครเป็นผู้สร้างโลก
ไอ้คนพระมันก็มา
นะเพราะจะเห็นว่าคำสอนคำแรกคำนี้คำเดียวก็ผิดหลักศาสนาทั้งหมดบนโลกนี้แล้ว
แล้วมันมาว่าพระเจ้าเป็นมากมายไหมนะ
โอเคนะอันนี้คร่าวๆ มารไม่ต้องการให้เราหลุดพ้น คือนิพพาน ใช่ในศาสนาพุทธก็ถือว่าการนิพพานเป็นการหลุดพ้น นะแต่พี่บอกเข้าไปเลยว่านิพพานคืออะไรอธิบายให้ฟังหน่อย พระยังอธิบายให้ไม่ได้เลย
อืม
โอเคไหม เพราะว่านิพพานแปลว่าอะไรวะดับศูนย์
ใช่ ตายแล้ว
นิพพานแปลว่าดับศูนย์ นะ รากศัพท์แท้ๆเลยแปลว่าดับศูนย์ และที่ไปถึงนิพพานก็คือว่าให้รู้เอ่ออนิจจังทุกขังอนัตตาคือไม่มีอะไรอยู่นิ่งเป็นตัวตนไม่มีอะไรคงที่อยู่ได้มีอะไรสภาพคงอยู่ได้นะจนกระทั่งต้องมาฝึกให้ตัวเราเนี่ยดับศูนย์ไป ไม่เกิดอีกเลย ในที่นี้ความหมายลึกซึ้งของพุทธศาสนานิพพานที่ว่าดับศูนย์นี้หมายถึงว่าดับจากกิเลสตัณหานั่นเอง นะ แต่คนมาเข้าใจว่าดับศูนย์แปลว่ากลายเป็นศูนย์หายไปเลยไม่มี ไม่มีอะไรที่หายไปเลย ผิดหลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็ผิดหลักศาสนาด้วย นะ ยกตัวอย่างง่ายๆนะ คุณบอกคุณตายแล้วคุณก็ดับศูนย์ใช่ไหมพี่บอกไม่ใช่ เพราะลมหายใจที่ออกจากร่างคุณไปมันก็ไปตามลม มันดับที่ไหนล่ะ ใช่ไหม เหมือนกับเราตดออกมาเนี่ย นะ เหม็นอุ้ยตด สักพักหนึ่งกลิ่นหายหมดเลยแสดงว่าตดหมดดับศูนย์ไปแล้วใช่ไหมไม่ใช่ มันเจือมันเจือจางไปในอากาศ
จางในอากาศเลยไม่ได้กิน
ใช่ไหมมันเจือจางในอากาศเหมือนกูฉีดน้ำหอมเนี่ยฉีดมาเสร็จโอ้ยหอมชะ เสร็จแล้วนานๆได้กลิ่นน้ำหอมเลยหมดอ๋อมันดับศูนย์เหรอใช่ไหมมันไม่ดับศูนย์มันเจือจางไปในอากาศ หายไปหมดมันไม่จะมีกลิ่นเหรอมีกลิ่นทะเลมีกลิ่นภูเขา มีกลิ่นหญ้า เห็นไหมมีกลิ่นสาบโคลนเห็นไหม
ควาย
มันไม่มีดับศูนย์ โอเคนะ อ่า มาไม่ต้องการให้เราหลุดพ้นคือนิพพานถามว่ามาไม่ต้องการให้หลุดพ้นอันนี้ถูกใช่ไหมใช่
อืมก็ใช่
แต่การหลุดพ้นต้องมาคุยกันอีกว่าหลุดพ้นยังไง นิพพานหลุดพ้นจริงไม่จริงก็ต้องมาว่ากันอีกโอเคไหมนะซึ่งคนที่มีความรู้น้อยยากที่จะไปคุยกับเขา ถ้าคนมีความรู้มากๆเลยกลับคุยง่ายกว่า โอเคนะเพราะสามารถให้เขาเข้าใจได้ง่ายกว่าคนไม่มีความรู้
บอกว่าเจ็บด้านนี้หนูไม่คุยกับ
นะ เขาว่าเยซู ที่เรานับถือเป็นพระเจ้านั้นคือ
มา
ตัวมาร นี่นี่แต่เขาได้รับคำสอนมาโอเคไหม
อืม
อ่านี่คือน้ำหวานถามมาแสดงว่าน้ำหวานเนี่ยไปคุยกับเพื่อน คงจะรักเพื่อนคนนี้พอสมควรแหละยายเข้ามาถึงพระเจ้าโอเคไหมก็คำตอบก็ได้มาคือแบบนี้ เอานะทีนี้
อะไรคะ
เขาถามว่าจะตอบอย่างไรคะ เอาพระคัมภีร์ข้อไหนคะ โอเคนะพี่ละไว้ก่อน เราจะพิสูจน์อย่างไรว่าเราจริง บอกตรงๆเลยนะจะพิสูจน์กับใครก็ตามเนี่ยพิสูจน์กับเขาไม่ได้ทั้งนั้นแหละ
ใช่
แต่ว่าพูดพระคัมภีร์ได้ไหมพูดได้
ใช่ แต่เขาจะฟังไหมแค่นั้น
เห็นไหม เพราะว่ามันไม่ได้ขึ้นกับเรามันขึ้นกับพระเจ้าเมตตาเขาหรือไม่เมตตาเขา
ใช่ใช่ใช่ ขอให้พี่พูด
นะแล้วขึ้นกับตัวเขาว่าเขาจะถ่อมใจไม่ถ่อมใจ นะโอเคนะข้อสอง เขาว่าเยซูเป็นอุปสรรค เป็นกับดักของคนทั่วโลก จะตอบอย่างไร ใช่ไหม โอเคนะ เนี่ย จะตอบยังไง อย่างนี้เราถามเขาต่อไปสิว่าเราก็ถูกคำสอนมา ว่าพระพุทธเจ้าเป็นกับดักของคนทั้งโลกมึงตอบกูสิ ใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
ถ้าไม่มียังไม่รู้ว่าพระคัมภีร์ไหนก็ถาม
จริงสอนศาสนาไม่ควรถาม
ถามกลับไปในข้อที่เขาถามเรามา เห็นไหมแล้วเราก็บอกเขาไปสิว่าพระคัมภีร์บอกว่านะเออพระพุทธเจ้าเป็นพวกมาร
เออ
มึงชอบตอบมาสิ เดี๋ยวมันก็ไปถามเกจิอาจารย์มาเนี่ยขอหาข้อพระคำพระไตรปิฎกมาตอบหน่อย เห็นไหมมันตอบไม่ได้การตอบแบบนี้ต่อไปต่อมาคือการทะเลาะกันนั่นเอง
ใช่ มันไม่ควรตีกันเนาะ
คนทั่วโลกเขาถึงศาสนาไหนศาสนาไหนมันก็ฆ่ากันทุกวันนี้ไม่ยอมเลิกก็เพราะปัญหาแบบนี้
แต่เรายกพระคำของเราจบถ้าเขาไม่รับก็ไป
โอเคไหม เออเราบอกเยซูเป็นทางนั้น มนุษย์ทำเองไม่ได้ เขาตอบมาว่า ว่าไงว่ามนุษย์ชอบทางลัด เห็นไหมที่เรามานับถือเยซูเพราะมนุษย์ส่วนไปชอบทางลัดไม่ต้องทำอะไรเลยเชื่อเฉย
อืมเข้าใจพูดเนาะ
ๆอ่าโอเคไหมถ้านี้นะ
ก็ถูกนะ
เออเข้าใจพูดเนาะ
อ่า นะอ่ามนุษย์ชอบทางลัด
เราก็ชอบทางลัด
ได้ไหม
แต่ว่าทางเข้าทางแคบนะ
อืมอืม
มันไม่ใช่ทางลัดเราไปทางแคบ
ทางลัดมันหลายทาง
อ่า
<laughs> ปีนมั่ง
ลัดมันทรมาน
นะ
อะไรมั่ง
แล้ว
อ่ะอธิบายข้อนี้ก็ได้เพราะเราวิจารณ์กันเยอะ นะถ้าเขาบอกว่ามนุษย์ชอบทางลัดนี่นะบอกเขาไปเลยว่า มนุษย์จริงๆไม่มีใครชอบทางลัด
ใช่
คุณไปดูมนุษย์ทั้งโลกได้เลยมีแต่ชอบทางยาก
ใช่
จริงไหม
ท้าทายรู้สึกเป็นรู้สึกว่า
ใช่ทางง่ายๆไม่เอา
อ่า
เออจริงใช่ใช่
เก่ง
อ่าเห็นไหม
ใช่รู้สึกว่าเก่ง
มีใครชอบทางลัดบ้างพี่ถามดิ นะมีแต่แม่งชอบหาเรื่องลำบากลำบากมาทำทั้งนั้นแหละไม่มีชอบหาเรื่องง่ายๆอ่ะ
แต่ขับรถก็ชอบนะทางลัดมันถึงเร็ว
จริงป่ะ อ่าลองยกตัวอย่างอะไรมาก็ได้ยกตัวอย่างมาก็ได้
ไม่ใช่ก็ที่เขาพูดเนี่ยว่าเพราะว่าพระเยซูเนี่ยคือคนที่เชื่อพระเยซูคือชอบทางลัดเขาจะหมายความว่าคนพูดนะเขาไม่ชอบทางลัดเขาดูถูกเรา
เห็นไหม อ่า อ่า อ่าเขาบอกว่าเราชอบทางลัดหมายถึงว่าทางสบายง่ายๆ
ว่าเราชอบทางลัด อ่าเขา
ไม่หนู
นะ
หมายถึงว่า
ก็เลยตอบ
แค่
ของเขาว่า
เขาว่า
เชื่อแค่
ดี
อ่า
เชื่อก็รอด
ของเราอ่ะไม่
นะ
แล้วอะไรเงี้ย
ดีเพราะของเราลัด
ก็บอกว่ามนุษย์โดยทั่วไปทั้งโลกเนี่ยนะทั้งหมดเลยชอบอะไรรู้ไหมชอบทางยาก
อืมชอบทางกว้าง
ชอบทางยากทำไมรู้ไหม
ส่วนเยอะ
หรือบอกเขาไปก็ได้ว่าทางลัดเนี่ยจะบอกว่าเอ่อคริสเตียนชอบทางลัดก็ได้แต่เขาบอกว่ามนุษย์ทั่วไปชอบทางลัด มนุษย์ทั่วไปชอบทางยากเช่นอะไรไปดูอินเดียดิ
ใช่ลำบาก
อืม
อ๋อ
มันชอบยืนตากแดดใช่ไหมพวกฤาษีอ่ะ ใช่ไหม
แล้วก็
ใช่ใช่
ทางลัดหรือทางยาก
แล้วก็ไปอะไรนะไปทำอะไรนะ
บำเพ็ญตนน่ะ
ไปทำอะไรนะ
อ่าไปดูไปดูพระดิ
ตบะฝึกตบะ
เออไปอะไรนะที่คนเยอะๆอะ
เห็นไหม นะมันชอบทางลัดหรือทางง่ายทางง่ายก็คือหิวก็กินใช่ไหม
ใช่
ทางยากคือหิวกูไปกิน
อดอาหาร
อดอาหาร
แล้วกลืนน้ำลายก็ไม่ได้
ใช่ไหม ทางง่ายคืออะไรทางง่ายคือทางสบายทางลัดคือทางสบายใช่ไหมคืออะไรนอนสบายสบายใช่ไหม
ยาก
แต่นี่ชอบนอนบนพื้นใช่ไหม
นอนบนตะปู
ตะปู
น้ำตะปู
อ่า เห็นไหม
นอนบน
โยคี
อ่ะ
ตะปู
อยู่บ้านสบายสบายใช่ไหมอันนี้ชอบไปนั่งบำเพ็ญตนตามตามตาม
อุ้ยขนลุก
ตากฝนใช่ไหม ไปนั่งเวลานอนกูไม่นอนใช่ไหม แล้วถามว่า ถามว่าที่เขาพูดมาเนี่ยถูกหรือผิด เขาว่าตัวเขาเอง ตัวเขาเองอะแหละ ใช่ไหม คือทางยากกับทางง่าย ทีนี้ก็โยงไปเลยว่าไอ้ทางง่ายกับทางยากเนี่ยแล้วถามว่าถ้าหากพระเจ้าเป็นผู้สร้างโลกหรือมารเป็นผู้สร้างโลกเนี่ยมารมันจะให้ทางง่ายๆไหม คุณดูของจริงในทีวีในละครมาดูดิถ้าไม่ใช่ลูกแท้ๆหรือเป็นลูกเลี้ยงหรือเป็นลูกชู้เนี่ยดูพ่อแม่มันเนี่ยมันแค้นขนาดมันเลี้ยงยังไงมันเลี้ยงยากๆหรือมันเลี้ยงง่าย
นี่แบบแค้นแค้น
ๆใช่ไหม แล้วดูถ้าพ่อแม่แท้ๆเลยดิพ่อแม่แท้ๆเวลาเลี้ยงลูกตัวเองอ่ะถ้าพระถ้าพระเจ้าสร้างลูกสร้างโลกอ่ะหรือสร้างมนุษย์พระเจ้าจะเลี้ยงลูกอย่างดีเลยใช่ไหม เหมือนกับพ่อแม่ที่มีลูกออกมาเองมันจะเลี้ยงลูกเป็นอย่างดีเลยใช่ไหมแต่ถ้าลูกคนนี้เป็นลูกชู้นะดูมันเลี้ยงดิมันเลี้ยงทารุณจะตาย ทุกวันนี้ที่ต้องมีออนปวีนาไง ใช่ไหม
มูลนิธิปวีณา
เออ
เชื่อผู้บอกผิดนะเชื่อปวีนาปวี
ปวีณา
เออ
นา
เฉย
ไม่รู้ว่า
ปวีณา
<laughs> นะโอเคไหม
มูลนิธิปวีณา
มูลที่
เนี่ยถึงบอกจะมาเถียงกับพี่ดิมึงก็แตกหักเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ต้องคน
อ่ะโอเคนะ
ต้องระดับอย่างเงี้ยถึงใจนี่ได้
ใช่
อ่า เขาบอกว่าจะรับบาปทั่วโลกได้เป็นแค่ตัวหนังสือเขียน
อืม
ไม่เหมือนเขาที่สามารถมองกายวิญญาณได้
อืมฮึ
ๆเออ
เห็นไหม เขามองกายวิญญาณได้แล้วถามเขาซิว่าเอ็งมองกายวิญญาณแล้วเอ็งต้องกินข้าวไหม
น่ารัก
หลวงพ่อ
เออ
เณรคำหรือเปล่า
ใช่
ใช่ไหมถ้าเอ็งมองกายวิญญาณได้แล้วเอ็งยังทำไมต้องมาทางทางลำบากอีกอะ
ธรรมชโย แต่ตัวเองก็ยังออกจากทุกข์
แล้วมองกายวิญญาณได้แล้วได้ประโยชน์อะไรลองถามมาสิ
อืม
ใช่ไหม
ใช่
พ่อมึงหายป่วยไหมแม่มึงหายป่วยไหม
ใช่ถูก
ถามไปเลย โอเคไหม
เออถ้ากายวิญญาณต้องไม่ป่วยเนาะ
นะ เออ เอ็งมองเห็นแล้วมีประโยชน์อะไร
พอดีจะพูดแล้วบอก
ใช่ไหมถามไปเลยกายวิญญาณที่จะมองเห็นแล้วมองอะไร
มองกายวิญญาณก็ต้องไม่ป่วยแล้วอย่าไป
แล้วเกิดประโยชน์อะไร
เดินเท้าเปล่า
อืม
เห็นไหม
เท้าไม่สั่น
น้ำหวานบอกว่าอยากจะตอบเขาเพราะว่าอยากให้เขามาถึงพระเจ้า
ยาก
โอเคไหม อ่ะทีนี้มาข้อนี้ว่า เออ อย่างอย่างไรว่าโลหิตและเลือดคือตัวคือตายแทนจะรับบาปทั้งโลกได้เป็นแค่หนังสือเขียนบอกเข้าไปเลยว่าเรื่องจริงครับ
ใช่
ถามว่าทำไมอ่ะ ทำไมถึงเป็นเรื่องจริงยกตัวอย่างให้เขาสิ
อืม
ถึงแม้เราไม่ได้ข้อคัมภีร์ก็ยกตัวอย่างเขาพอยกข้อคัมภีร์ไปก็มีประโยชน์กับคนพวกนี้
อืม
เพราะก็ถือว่าหนังสือนี้เขาไม่เชื่อเมื่อไม่เชื่อยกในหนังสือนี้ไปเขาก็ไม่เชื่อแต่ยกความจริงที่เห็นอยู่ เหมือนพระเจ้าบอกว่าฟ้าสวรรค์ได้ประกาศสิริพระเจ้าแล้ว ฟ้าสวรรค์ก็ประกาศแล้วว่ามีพระเจ้า เห็นไหม อ่ะยกความผิดให้เขาคืออะไรอ่ะดูที่ว่าคนเนี่ยนะ เวลาไปขึ้นศาลถูกศาลพิพากษาเนี่ย นะหรือไปโรงพักถูกตำรวจจับเนี่ยเห็นไหม ตามหลักต้องถูกติดคุกใช่ไหมแต่มันไม่ติดคุกเพราะอะไร เพราะมันเสียค่าปรับใช่ไหม
อืม
เออค่าไถ่
ถ้ามันเสียค่าปรับมันก็ไม่ต้องติดคุก ใช่ไหมเพราะคู่ความยอมความ
อืม
สองคนทะเลาะกันอีกคนหนึ่งทุบอีกคนหนึ่งบาดเจ็บไอ้คนบาดเจ็บไปแจ้งตำรวจนะปรากฏไปถึงไปเสียค่าปรับ
ห้าร้อย
จบคดีจบครับ ใช่ไหมดีไม่ดียังผ่อนชำระได้ด้วย ในชีวิตจริงอ่ะ เห็นไหม อ่า เพราะฉะนั้นในทางความเป็นจริงเนี่ยทุกคนเนี่ยเป็นหนี้บาปที่ต้องลงนรกต้องตายทุกคนเห็นไหมแต่มีคนหนึ่งมาใช้บาปให้อ่ะ นะคนที่ไม่เคยเป็นหนี้ใครเลยแล้วลงมาตายแล้วบอกว่าข้าตายแทน นะแสดงว่าจบแล้วใช่ไหม มันถึงมีคำว่าอาดัมกับ พระคริสต์อาดัมเนื้อหนังกับอาดัมพระเจ้าเหมือนเปรียบไปแล้วเหมือนกับฝาแฝด ถ้าเกิดว่าพระเยซูกับเราเป็นมนุษย์เหมือนกันและเหมือนกับฝาแฝด เปรียบเทียบนะ ถ้าเกิดว่าอาดัมคนคนทำบาปเช่นพี่เนี่ยเป็นคนทำบาปมีโทษประหารชีวิต ติดคุกอยู่ แล้วไอ้อาดัมพระเยซูเนี่ยเป็นฝาแฝดกับพี่มาเยี่ยมพี่ในคุก
สลับตัว
แล้วก็บอก พี่บอกมึงออกจากคุกไปเลยเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเดี๋ยวกูอยู่ในคุกแทนมึง
อืม
คนก็มองไม่ออกใช่ไหมเพราะฝาแฝดใช่ไหม หลังจากนั้นรุ่งขึ้นไปยิงเป้านะเปี้ยงตายคนตายไอ้คนทำบาปไม่ตายใช่ไหมแต่พระเยซูตายใช่ไหม
อืม
อืม
เสร็จแล้วคดีปิดหรือยัง
ปิดแล้ว
ปิดแล้วใช่ไหมจบใช่ไหมแล้วอย่างเงี้ยพระเยซูเลือกพระเยซูมาตายแทนได้ไหม
ได้
เนี่ยอธิบายเขาแค่เนี้ยถ้าจะทะเลาะเขานะ นะถ้าจะทะเลาะเขานะอธิบายเขาแค่นี้แหละแต่ถ้าเขาเห็นความสว่างของพระเจ้านะบอกเขาดูไปที่คุกเนี่ยบอกเขามาเที่ยวที่เอ่อสิ่งแวดล้อมเนี่ยนั่งติดกับคุกเลย
หา หาพี่นัน
เออนะแล้วให้คุณนันพาไปที่คุกไปเยี่ยมนักโทษเห็นไหมนักโทษมีเป็นพันคนเอามายืนสัมภาษณ์หมดเลยสัมภาษณ์หมดเลยว่าคุณติดคุกเพราะอะไรคุณติดคุกเพราะอะไรคุณติดคุกเพราะอะไรคุณติดคุกอะไรเปรียบเสมือนว่าคุณลงนรกเพราะอะไร
อยากหิวเหรอ ห้าพัน
อืม
เพราะการกระทำของคุณ
เพราะว่าคุณไปนรกไม่ได้คุณต้องมาคุกเพราะคุกเหมือนนรก
เออ
คุณลงนรกเพราะอะไรเพราะฉันข่มขืนคุณลงนรกเพราะอะไรเพราะฉันขโมยเขาคุณลงนรกเพราะอะไรเพราะฉันทำปืนลั่นโดยไม่ได้ตั้งใจคุณลงนรกเพราะอะไรเพราะฉันค้ายาบ้าคุณรู้ว่ามีเป็นพันพันคดี
ขโมย ฆ่า ใช่ ใช่
นะก็หมายถึงว่ามีคนทำผิดศาสนานับเกือบทุกข้อ
เออ
ถึงแม้จะทำถูกทุกข้อแต่ผิดข้อเดียวก็ติดคุก
ขนาดขนาดไม่ผิดโดนเป็นแพะก็ยัง
ใช่ไหม แล้วใครล่ะที่จะอภัยให้นักโทษนี้ได้
ในหลวง
ในหลวงคนเดียวใช่ไหม
เก็ตแล้ว พระเยซู
ใช่ไหม แต่ว่าพระเยซูไม่ได้มามาอภัยเขาเฉยๆพระเยซูบอกว่า
ใช่ตายแทนด้วย
ไม่อยากให้คนมาตำหนิ
เออ
ข้ามารับแทน
โอ้
จบ ถ้าพูดเขาแค่นี้ไม่เข้าใจก็
ให้มันไปบ้าง
นะอย่าเอาของประเสริฐให้กับสูนักยาวไข่มุกให้สูก่อนเดี๋ยวก็เหมือนกับคนต่างชาติเดี๋ยวแม่งก็ลบกันอีกฮะเดี๋ยวบางแสนก็พัทยาก็ลบกัน นะเพราะเรื่องพระเยซูกับเรื่องธรรมกาย โอเคนะเรามีหน้าที่สำแดงชีวิตออกไปเขา ทีนี้ถ้าสนสนใจตรงนี้ พวกคุณไปเตรียมเรียบเรียงเลยไม่ต้องวันนี้ แม้ทั้งน้ำหวานด้วยไปเรียบเรียงปัญหาทุกปัญหาคำตอบทุกคำตอบคำเวลาคุณไปประกาศเขาแล้วเขาแย้งอะไรมาแล้วเราจะตอบเขายังไงอะไรเขายังไงไงแล้วมารวบรวมทั้งหมดเลยแล้วพี่จะแบ่งปันรวดเดียวเลยแล้วอัดเป็นซีดีไว้เลย
อ้าวถ้าเกิดไม่มีคนถาม
เอาไว้ใช้ไว้เลย
มีคนถามจะรวบรวมไงจ๊ะ
ถ้าถามปัญหานี้ ถามปัญหานี้ตอบแบบนี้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 ถามพระว่าพระเยซูเป็นมารตอบยังไงถามว่าดีแล้วคุณรีดไปเลยแล้วเดี๋ยวพี่มารวบรวมแล้วพี่จะอธิบายรวดเดียวจบเลย
หนูรู้แล้วว่าใครจะถามหนู
โอเคไหมโอเคนะนี่
ผัวหนู
ตอบคำถามน้ำหวานไปแล้วคร่าวๆนะแม้ทั้งน้ำหวานด้วยก็ให้รวบรวมคำถามเอาไว้
หนูรู้ว่ามารมัน
แล้วค่อยๆแต่พี่จะไม่แบ่งบันทีเดียวนะพี่จะเก็บให้คำถามให้หมดเลยแล้วพี่จะอธิบายครั้งเดียวแล้วเก็บไว้ในไฟล์เลย
ค่ะ
นะ หรือไม่คุณก็ใช้ประโยชน์ในการส่งไปให้ส่งไปให้เพื่อนที่คุณรักที่เขาอยากเป็นคริสเตียนอ่ะ
อืม
ส่งไปเขาฟังก็ได้
อืม
นะโอเคนะ
ค่ะ